สวัสดีครับผมและนี่ก็เป็น EP ที่ 4 หรือเป็นคนที่ 4 ที่จะพูดถึงแล้วนะครับอุ๊ยตายผ่านไปเร็วมากแป๊บๆจะ 5 คนแล้วไม่ใช่ โอเค คนที่ 4 นะครับ ก็เห็นตามชื่อคลิปเนาะอุ๊ยชื่อคลิปแบบ spoil มากเลย พี่พรฟ้าหรือพี่พอลลี่หรือพี่ปุณิกานะครับผม พี่พรฟ้าปุณิกานะครับ ถือว่าเป็นคนที่เต็งตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าประกวด แต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องของการที่แบบเหมือนกับ กองจะขยายอายุไหม ถ้ากองไม่ขยายอายุ ก็ไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย แต่ก็คือเหมือนพอกองขยายอายุปุ๊บ มันก็เลยเป็นโอกาสที่จะทำให้เธอเนี่ยได้ comeback กลับเข้ามาสู่เวทีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เคยได้คุยกับพี่เขา พี่เขาก็บอกว่าตอนที่กองอ่ะ เขาบอกว่าประกาศขยายอายุนะ คือนางดีใจมาก นางบอกว่านางกรี๊ดได้เลย คือจริงๆนางกรี๊ดดังกว่านี้ แต่คือเราอยู่โรงแรมกรี๊ด แต่เท่านี้ <laughs> โอ้ย ก็เสร็จแล้วนะ เหมือนกับว่าเป็นพี่จี้เอาแม่สตาแม่สีตางแล้วนะ คือเหมือนกับว่า นางก็ มีธุระก็เลยอัดคลิปแบบในรถเลย แล้วก็ส่งมาคือ RealU หน้าก็ไม่แต่งผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับผม ก็เข้ามาตรงนี้นะครับผม ก็คือวันแรกเธอก็อาจจะไม่ได้แบบ Golden Tiara เนาะ แต่คือเธอก็ยังอยู่ในกระแสเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็คือ ไม่เคย drop เลยสักวัน เยี่ยมมาก คือจัดเต็มทุกๆวันจนรู้สึกว่า แข่งอยู่เมืองนอกปะเนี่ย <laughs> นั่นแหละ คือคนก็อาจจะสงสัยว่าแบบ เอ๊ะ เธอจะ คือใน คือต้องบอกเรื่องของ อ่ะ เธอเคยมีเรื่องราวบางอย่าง ซึ่งมันก็ได้เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วว่า โอเค มันไม่ได้มีผลอะไรนะจ๊ะ กับการตัดสินนะจ๊ะ แล้วก็คือเธอเป็นคนบริสุทธิ์ ก็เลย อ่ะ โอเค ได้เข้ามาร่วมประกวด ซึ่ง เข้าสู่เนื้อหาละ <laughs> คือ ที่ให้เธอเข้าไฟอ่ะ เพราะว่าเธอไม่เคย drop ไม่เคยพร่องเลยสักวัน ตั้งแต่วันแรกที่เข้ากอง ตั้งแต่วันแรกที่300คน ก็สวยมาก คือแบบเด่นมาก ตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองเช่นกัน ทุกคนให้เธอยืนหนึ่งมากเรื่องแบบเครื่องหน้าเรื่องการแต่งกาย คือเธออาจจะไม่ได้แต่งอะไรเยอะ แต่ด้วยความที่แบบ หน้าการแต่งหน้าการบอกอะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบ เยี่ยมมาก แล้วก็อีเวนต์ชุดไทย ก็ยืนหนึ่งในชุดไทยจริงๆนะครับ คือชุดสวยมาก และคือส่งให้เธอแบบสวย detail ทุกอย่างคือเป๊ะมาก แล้วตั้งแต่ชุดไทยมาก็ไม่เคยเห็นวันไหนที่เธอไม่พร่องเลยสักวัน เธอก็พร่องไม่พร่องเลยคือ look ทุกอย่างมันคือแบบเสริมเขาแล้วคือทำให้เขาดูเป็นนางพญา gorgeous girl มากๆนะครับ ในห้องดำเราเชื่อว่าเธอต้องทำผลงานออกมาได้ดีเลยแหละ ในห้องดำก็เลยคิดว่าโอเค ก็มีสิทธิ์ แต่คือพี่พรฟ้าเรายังรู้สึกแบบ ใช้คำว่า 70-30 ดีกว่า ว่าเธอจะได้เข้า top five ไหมนะครับผม อาจจะไม่ได้ confirm เท่านั้น แต่คือคนจะอาจจะพูดว่า แต่เขาเป๊ะขนาดนั้นนะทำไมถึงจะไม่ได้เข้า เวลาพูดถึงแฟนนางงามเสียงเป็นอย่างนี้ มันอะเราก็ต้องยอมรับจริงว่ามันมีบางอย่างที่เราอาจจะมองไม่เห็น แต่ในมุมคนดูรู้สึกว่านางจัดเต็มทุกวัน และที่ทำให้เรารู้สึกว่า มีสิทธิ์ที่จะได้เข้า5คือคลาสที่เธอเรียนเดินแบบกับครูน้ำฝน แล้วครูน้ำฝนบอกว่า เนี่ย คนเนี้ยเดินแล้วเหมือนมีลูกศรออกมา เนี่ยมันดึงดูดมากเลย เรารู้สึกว่า การเดินแม่ก็คือแม่และค่าจริงๆในรอบชุดว่ายน้ำถึงขั้นสยามดาราเอามาขึ้นปกอะและปีนี้ไม่ได้ขึ้น5คนด้วย ปีนี้ขึ้นคนเดียว แต่ก็ไม่รู้ว่าอาทิตย์หลังๆจะเอามาขึ้นหรือเปล่า ก็พูดไม่ได้ เดี๋ยวสักพักนึงเอามาขึ้น แล้วเดี๋ยวจะยังไง <laughs> ถูกไหมคือนางก็จัดเต็มทุกๆวันนะครับผม แล้วก็เลยแบบ มันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมั้งที่เธอจะไม่เข้า5ก็ยกเว้นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะแต่เชื่อไหมเธอจะได้คว้ารางวัลหนึ่งกลับบ้านแน่ๆอ๋อลืมพูดไป เธอเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากในกอง ในภาพที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเหมือนเธอแบบคอยช่วยเหลือแบบทุกๆคนน่ะคิดว่าก็คงเป็นที่รักของน้องๆในกอง อะไรอย่างเงี้ยก็ 70-30 ครับ ที่คิดว่าน่าจะได้เข้าไฟนะครับ แต่เรื่องการเดินไงเธอก็ฆ่าอยู่แล้ว จริงๆฆ่าเลยฆ่าเลย คิดว่าฆ่าแน่ๆและแต่ว่าเรื่องของอะไรที่อาจจะเป็นข้อด้อยนะตอนนี้แล้วกัน เป็นเรื่องของการตอบคำถามมากกว่า ถ้าเทียบเรื่องการตอบคำถาม เธออาจจะไม่ได้ตอบคำถามได้แบบดีมากเท่าไหร่ วิยุงมา ซึ่งยุคนี้ก็เป็นยุคของที่ผู้หญิงเหมือนเขาหาตัวแทนของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอจะไปเป็นกระบอกเสียง ให้กับ สังคมให้กับโลกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ อาจจะต้องเพิ่มเติมขึ้นมา มันจะทำให้ ยืนหนึ่ง แต่เรื่องของลุคคือลุคเธอนางพญาและเธอจะทำให้เธอจะมีความแบบ มาแนวป้าหมอนนะ ก็ไม่จมไม่หายไม่ตายละตินแน่นอนนะจ๊ะ <laughs> และก็เชื่อว่าแฟนคลับของพี่พรฟ้าค่อนข้างมีมากมายที่คอย support เธอ ซึ่งยุคนี้ก็ต้องพูดจริงๆนะครับว่า แฟนคลับเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วย support คนคนนั้น แล้วก็อาจจะเป็นส่วนในการตัดสินใจก็ได้ที่จะทำให้เธอได้ไปต่อในเวทีระดับโลก ซึ่ง นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน ครับผม ก็เพิ่มเติมในเรื่องของการตอบคำถาม ก็จะทำให้เธอดูแบบ perfect excellent ขึ้นนะครับ แต่สำหรับใครที่ต้องการให้คำแนะนำบิ๊กนะครับ ก็คอมเมนต์มาเลยจ้า หรือจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ได้ไม่หวง แต่สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวไป เดินแบบพี่พรฟ้าก่อน ชึ่งเดินแบบมีลูกศรออกมา ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย